ดวงชะตารายวันวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คำทำนายสำหรับผู้ที่เกิดวันอังคาร ภาพรวม วันนี้เป็นวันที่พลังงานล้นเหลือ อิทธิพลดาวอังคารประกอบกับวันชัยโชค ทำให้คุณรู้สึกกระตือรือร้น อยากลงมือทำสิ่งต่างๆ เหมาะมากสำหรับการเริ่มต้นโปรเจกต์ใหม่ๆ ที่ต้องใช้ความกล้า การแข่งขัน หรือการบุกเบิกตลาด ไอเดียความคิดสร้างสรรค์จะออกแนวเฉียบคม และใช้ได้จริง การเจรจาต่อรองมีความได้เปรียบสูง การงาน การงานก้าวหน้าอย่างรวดเร็ว หากมีการแข่งขันหรือการสอบสัมภาษณ์ คุณมีโอกาสชนะสูงมาก การนำเสนอผลงานจะเต็มไปด้วยพลังและความน่าเชื่อถือ ผู้ใหญ่จะมองเห็นความสามารถ การลงมือทำโปรเจกต์ใหม่ๆ หรือการเริ่มธุรกิจเสริมจะได้รับผลตอบรับที่ดี แต่ข้อควรระวังคือความใจร้อน อาจทำให้เกิดข้อผิดพลาดในรายละเอียด หรือเกิดการปะทะกับเพื่อนร่วมงาน การเงิน มีโอกาสได้เงินก้อน หรือได้รายรับจากช่องทางใหม่ๆ ที่ต้องอาศัยการแข่งขัน การเจรจาต่อรองเรื่องผลประโยชน์ หรือการถ่วงหนี้จะสำเร็จ การลงทุนในระยะสั้นมีความเสี่ยง แต่ก็ให้ผลตอบแทนที่ดี High risk High return อย่างไรก็ตามรายจ่ายก็สูงเช่นกัน ส่วนใหญ่หมดไปกับการลงทุน หรือการซื้อของที่อยากได้ทันที ความรัก คนโสด มีโอกาสเจอคนใหม่ๆ แบบรวดเร็วปุบปับ อาจเป็นคนที่พบเจอจากการทำงาน หรือจากการแข่งขัน มีลักษณะกระตือรือร้น มั่นใจในตัวเองสูง ความสัมพันธ์อาจพัฒนาเร็ว แต่ต้องระวังเรื่องอารมณ์ร้อนของทั้งสองฝ่าย อาจทำให้มีปากเสียงกันง่าย คนมีคู่ ความสัมพันธ์ค่อนข้างตื่นเต้น มีกิจกรรมให้ทำร่วมกันเยอะ แต่อาจต้องระวังเรื่องการปะทะคารม การเอาชนะกันด้วยเรื่องเล็กๆ น้อยๆ พยายามอย่าใช้คำพูดที่รุนแรงต่อกัน ควรชวนกันไปออกกำลังกายเพื่อระบายพลังงานส่วนเกิน สุขภาพ สุขภาพกายแข็งแรงมาก พลังงานเยอะ แต่ต้องระวังอุบัติเหตุเล็กๆ น้อยๆ จากความประมาท เช่น มีดบาด หรือการเจ็บกล้ามเนื้อจากการใช้กำลังมากเกินไป สุขภาพใจ มีความมุ่งมั่นดี แต่ก็เครียดและกดดันตัวเองสูง อาจมีอารมณ์หงุดหงิดง่าย อุปสรรคและสิ่งที่ควรระมัดระวังเพิ่มเติม อุปสรรคคือความใจร้อนและความประมาท การที่คิดว่าตัวเองเก่งหรือเหนือกว่าคนอื่น อาจนำไปสู่ความผิดพลาดที่แก้ไขได้ยาก ระวังการมีปัญหากับคู่แข่ง หรือการถูกท้าทาย คำแนะนำแนวทางการปรับแก้ไข การงาน ช้าแต่ชัวร์ใช้พลังงานที่มีในการตรวจสอบรายละเอียดงานให้รอบคอบก่อนส่งมอบ หากต้องเจรจาให้เตรียมข้อมูลไปให้แน่น การเงิน แบ่งเงินที่ได้มา ส่วนหนึ่งไปเก็บออมทันที อย่าเพิ่งนำไปลงทุนต่อทั้งหมด ตั้งสติก่อนใช้จ่ายทุกครั้ง ความรัก คนโสด อย่าเพิ่งรีบร้อนในความสัมพันธ์ ดูให้แน่ใจว่าความตื่นเต้นนั้นไม่ใช่แค่ไฟไหม้ฟาง